เอามาใจละลายมาก ใจละลายใจละลาย ได้ไม่เจอรุ่นนี้ให้มันรู้ไปสิเอาชิมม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 าชิมนะคะ ทุกคนคะกรีดกับ ทำไมมันสวยขนาดนี้อยากเลี้ยงแบบนี้ทุกวันเนาะอยากมีสวนเป็นของตัวเองยกสวนไป นี่ไง
หมานะคะทุกคนค่ะหมาไม่ใช่
หมูนะคะ แต่ก็จะเลี้ยงให้เป็นหมูค่ะ ดูสิเขานอนเกยกันเลยนะ ใหญ่แค่ไหนถามใจคุณดูนะคะทุกคนไปดูอ้อด้วย
เขาทำอะไรกันนะเขาทำอะไรกันนะฮะ น้องแมวทำอะไรกันลูก แม่ลูกเขานะคะ นะนะเนาะ บรรยากาศค่ะทุกคนค่ะ อุ้ยตุ๊บ <laughs> ร่วง ลงมาลูกเออตุ๊บ รถแทรกเตอร์
ของไอ้นี่ ของพ่อปู่แม่ย่า เอามาทำบ้านแล้วเขาก็เอามาจอดนี่เลยเขาเอาไว้มาขนช่างเอามาไว้ขนของ
เออ
ขนทรายขนอะไรเนี่ย
อ๋อ
เรื่องมาจอดนี้เพราะว่าบ้านโน้นแฟนเราเครื่องจักรไปวางเป็นที่จอด
อะไร หมานะคะทุกคนค่ะหมาไม่ใช่หมูนะคะแต่ก็จะเลี้ยงให้เป็นหมูค่ะ
ดูทำหน้าสิพี่ พี่ทำให้นางเศร้านะ ดูนางทำหน้าเศร้า
นางอยากกินขนมอีกแล้วกินไปแล้ว2ท่อน
พอแล้วลูก ดู
ช่วงนี้ช่วงลดความอ้วนนะคะ น้องอ้วนมากน้องอ้วนเกินค่ะ
ต้องเอาตัวสีดำมานั่งเทียบเลยถึงจะรู้ว่าเขาตัวใหญ่
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านอุ้มทักทายทุกคนเลยนะคะจากเซอร์เบียค่ะวันนี้นะคะเรายังอยู่ที่เมืองมีชื่อว่าสตาโลเซโรนะคะอยู่ทาง ภาคใต้ของประเทศเซอร์เบียค่ะนะคะคลิปนี้เนื่องจากว่ามันยาวนิดนึงอุ้มก็เลยขออนุญาต FC ตัดเป็น2คลิปค่ะทุกคนค่ะ
วันรอ
ไปอยู่กับแม่อุ้มไหมลูกไปอยู่กับแม่อุ้มไหมแม่ตุ๊กไม่ให้หรอก แม่เขาไม่ให้หรอกแม่เขารักทุกตัวเลย บ้านนี้รักสัตว์รักแมวรักหมารักสัตว์ทุกชนิดเลยค่ะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะ อุ้ยแมงวันมาเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันค่ะทุกคนค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ มีนึ่งปลา มีป่นปลาทูนะคะ มีแจ่วปลาร้า ไข่เจียว เป็นไข่เป็ดที่เราซื้อค่ะเมื่อวานค่ะทุกคน แล้วก็เป็นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะคะ แมงวันเยอะนิดนึงค่ะทุกคน ส่วนคนนี้ก็เจ้าเก่าค่ะ acting
ข้าวค่ะ
เราต้อง acting ก่อน มาค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาวไทย
กำลัง
สาวไทย
อ่า
นานๆนะคะ เราจะได้มาแบบ ว่าเขาเรียกว่าอะไร มาทัศนศึกษา
นักศึกษา
ใช่ไหมคะ แล้วก็ได้กินอาหารไทยร่วมกับคนไทยด้วยกันเนาะ
กินข้าวเหนียวจุกๆค่ะ
ข้าวเหนียวค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกันเสร็จแล้วนะ เราก็จะไปเข้าไร่เก็บเชอรี่กันนะคะ
รับจ้างเก็บเชอรี่
รับจ้างเก็บเชอรี่ค่ะ นั่นไฟดับ
ไฟดับ
ไฟดับ
จ้ะ
ไฟดับ มาค่ะทุกคนกินข้าวด้วยกันค่ะ เราได้แกงหน่อไม้นะคะ แล้วก็ ไข่เจียว ไข่เป็ด
FC จะรู้ไหมเนี่ยหน่อไม้โจเขาจะรู้หรือเปล่าหน่อไม้โจ
คืออะไร
ที่เป็นหน่อไม้จีนเหมือนหน่อไม้จีนที่แบบว่ามันจะเป็นแบบแท่งๆ
ไม่ใช่ มันเป็นแบบเส้นๆแล้วเขาจะทำให้มันเปรี้ยวนิดนึงแต่ไม่ใช่หน่อไม้ดอง
อ๋อเหรอ เหรอ
นี่พี่เอามาจากไทยนะเพื่อนทำ
อ๋อหน่อไม้นี่มาจากไทย
ใช่
ใจรักอ่ะ
อ่า
<laughs> ทุกคนค่ะ
หน่อไม้โจ
หน่อไม้โจหน่อไม้โจคือมันจะออกเปรี้ยวนิดๆแต่ไม่ใช่หน่อมันจะไม่ใช่หน่อไม้ดองจะไม่มีกลิ่นดอง
หน่อไม้โจ มันแต่ไม่ดอง อืม
มันจะเปรี้ยว
ดีสำหรับคนที่ไม่กินดองเนาะ
ใช่
อืมมาค่ะทุกคนมาค่ะกินข้าวด้วยกันนะ
เพื่อนให้มา
ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้า กินให้อร่อยจ้ะ
อร่อยอร่อย
ผักนี่เอาเกลือโรย นิดนึง
ผักก็เป็นผักในสวนนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนไปดู
ผักในสวนมาจากสวนพ่ออ้อด้วย
อืม
นี่ไงมี
ใช่ค่ะปลอด
คะน้า
คะน้า
สารค่ะทุกคนค่ะ วันนี้กินข้าวอิ่มอกอิ่มใจอร่อยค่ะทุกคน มาค่ะ
ขอบอกว่าผักเซอร์เบียนะส่วนใหญ่ปลอดสาร อืม
เพราะเราปลูกเอง
เราปลูกเอง
อือฮึ
หน่อไม้โจเอาชื่ออย่างนี้
หน่อไม้โจ มันจะออกเปรี้ยวนิดนิด
แล้วทำไมมันถึงเปรี้ยว
ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงไม่รู้
เขาใส่แป้งเหรอ
ไม่ไม่
เหรอ
ไม่มีแป้ง
อืม
เหมือนจะหมักเกลือทิ้งไว้ ตามเวลาเหมือนมาสูตรเขาอ่ะจะหมักเกลือไว้อะครับนิดนึงแล้วก็ล้างหรือยังไงพี่ก็ไม่ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นบางทีอาจจะมี
ทำไม่เป็น
FC ของเราที่ ทำเป็นเนาะ
อ่าฮะ
แต่เราไม่เคยรู้เลยค่ะเรารู้ก็คือแบบดองก็ดองไปเลยสดก็สดไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพิ่งเคยได้ยิน
เนาะ
เหมือนหน่อไม้เส้นที่เขา
เหมือนกัน
ทำแบบคือไม่เปรี้ยวมันมีสองอย่างคือมันไม่เปรี้ยวนะ
อือฮึอือฮึ
เขาทำแบบเส้นเส้นที่เขาใส่ถุงไว้อะ
ใส่ถุงเห็นอยู่
อืมนั่นแหละไม่เปรี้ยวก็มีแต่แบบเปรี้ยวนี่เขาเรียกอีกชื่อหนึ่งไม่รู้
เออใช่หน่อไม้ดองที่อยู่ในปี๊บอ่ะ
นั่นจะดอง
มันก็เป็นหน่อไม้ดองแต่ไม่เปรี้ยวนะ
อ้าวเขาน้ำอันหน่อไม้อัด
มีเหมือนกัน อ๋อนั่นเหรอ
อืมอืม
อ๋อ
หน่อไม้อัดหน่อไม้อัด
ได้ความรู้ค่ะทุกคนค่ะมาค่ะ
หน่อไม้อัดปี๊บอ่ะไม่เปรี้ยว
อืม อืม
อือฮึ
อืม
ใส่ถุงก็หน่อไม้ถุง
อือหือ
เออ
แต่ในปี๊บอะมันต้องมีสารเคมีเยอะแน่ๆเลยนะ
หน่อไม้ปี๊บ หน่อไม้ปี๊บ
สารตะกั่ว
เนาะเพราะว่ามันดองไม่รู้แบบ
ยิ่งปี๊บ เนี่ยนานๆเปิด
ในปี๊บมันมีสารอยู่แล้วอืม
พี่เคยขายของเนาะเมื่อก่อนพี่เอาหน่อไม้ปี๊บมาขายเวลาเปิดปี๊บอะมันจะมีสนิมไม่ใช่มันจะมีสนิมนะ
อืม กลิ่น ใช่ไหม
แต่ก็ได้
อืม
ใช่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 
ขายดี มันมีสนิม
มันมีสนิมใช่ใช่
อืม ซื้อแบบเป็นปี๊บมาแล้วก็แบ่งขาย
อืมอืมอืม เห็นไหม
อืม
แม่ค้าค่ะแม่ค้า
แม่ค้าเก่า
อืม
อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยอยู่นะ
คั่วต้มปลาร้าใส่ด้วยต้มตัวมันนะใส่
อันนี้คือมีอะไรข้างในนี้มะเขือเทศ
มีมะเขือเทศมะเขือเทศ หอมแดงกระเทียมแล้วก็น้ำปลาร้าปลาร้า
อือฮึอือฮึ
แล้วหยอดน้ำปลานิดนึง
โอ้โอ้
นั่นนั่นนั่น
อืมจะพังโต๊ะ
ผงนัวหน่อย
ผงนัว ผงนัว
จะเอาแกงหน่อไม้
มาทางนี้ก่อน เราดูหน่อยสิเราเช็ดกล้องหน่อยสิ
สิเขานอนเกยกันเลยนะ
คาเฟ่
ใหญ่แค่ไหนถามใจคุณดูนะคะ หมาอ้วน หมาหรือหมู เกิดมาผิดสปีชีส์ใช่ไหม คือตั้งใจจะเป็นหมูแต่ดันเกิดมาเป็นหมา
มีซบกันด้วย
นางบอกอย่ามาว่า
ไปกันพร้อมยังจะตัดอ้อยโหพี่จะตัดอ้อยอาชีพใหม่เหมือนกัน
อือฮึ ไม่ต้องบูลลี่โอ้ยพี่อ้อมคุณบังกล้องฉัน คนเสาะกาว เสาะกาวมากเลยไปค่ะ
อ้าวข้ามฝั่งเนี่ยมันวิ่งไปเป็นทาง
นี่คือบ้านของเรานะคะ เดินมาในสวนสวนอยู่ตรงนี้เองค่ะทุกคน เดิน19นะคะ ว้ายตายแล้วทุกคน
อ้อมกรีดอีกแล้วอ้อมเตรียมกรีดอีกแล้ว
เนี่ยค่ะ ไปด้านหลังเลยนะคะทุกคน กี่ไร่เนี่ย โอ้โห
ไปสัมภาษณ์กันได้เลยค่ะ
5 ไร่ได้มั้ง
ต้องให้เขาอธิบายว่า
ใช่ แล้วคุณก็ต้องแปลให้ฉันด้วยนะคะ มาค่ะทุกคนค่ะ ได้เวลามาเก็บเชอรี่แล้วค่ะ
นี่ไง
คลิปนี้
พี่อ้ออยู่ไหน <laughs> พี่อ้ออยู่
ต้องขอขอบคุณนะคะ นี่ค่ะเจ้าภาพของเรา
เออเลยพี่อ้อ พี่อ้อยัง
ยังถ่ายคลิปอยู่เลย
พี่อ้อเป็นทรานสเลเตอร์
พี่ พี่อ้อมกรี๊ดให้หน่อยสิกรี๊ด
กรีดจริงนะเนี่ยเรื่องจริงนะ
กรี๊ด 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 ไม่สนใจอะไรแล้ว
ไม่สนใจอะไรแล้ว โอ้ my god
มันใหญ่มาก
คุณดูสิดูใหญ่มาก
มันใหญ่จริงใหญ่จริง
อันนี้คือชีวิตจริงคือไม่ใช่ความฝันนะคะ ฉันมาถึงแล้วนะคะ
มาถึงเซอร์เบียแล้วค่ะ
ฉันมาถึงแล้วฉันได้เก็บลูกเชอรี่นะคะ ฉันได้เก็บลูกพลัมป่านะคะ
โอ้ยดูลูกนี้ดูลูกนี้ ดูลูกนี้
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ ฉันมาถึงแล้วนะ ความฝันฉันเป็นจริง
ใช่แล้
โอ้ย
ว โอ้โห my god อุ๊บล่ะ จับมาหล่นเลย จับมาหล่น
Dobar dan.
เอามาใจละลายมาก
ใจละลายใจละลายจ้าใจ
ไม่เจอรุ่นนี้ให้มันรู้ไปสิเอาชิมมาชิ้มมาชิมมาชิม
โอ ย เอาชิมนะคะ
อืม
นั่นไงเขา
คือทุกคน ดูลูกนี้ โอ้ my god
อ้อมจะตายแล้ว
จะตายแล้วค่ะ จะตายเพราะว่า
ตายแล้วค่ะอ้อมจะตายแล้วอ้อมบอกตรงว่าอ้อมจะตายแล้ว
จะช็อกแล้วเพราะว่า จะช็อกแล้วค่ะ เพราะว่ามันเหมือนอยู่ในสวรรค์เลยอ่ะ มันเหมือนอยู่ในสวรรค์เลยค่ะทุกคน
อ้อมมาถึงแล้วนะคะอ้อมมาถึงแล้ว พี่อ้อมดูวิดีโอ
ทุกคนดูเชอร์รี่ ปีนี้ไม่ได้ไปเก็บราสเบอร์รี่นะคะ แต่เรามาเก็บเชอร์รี่แทนค่ะ ดู
ฉันถ่ายให้เห็นเชอรี่รู้ว่าเรามาจริง
โอ้โหรุ่นนี้ไม่จริงแล้วแบบสั่นริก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 เลย
แบบว่าดีแล้ว ฉันมีความสุขมาก
มีความสุข
โอ้ย
ทุกคนค่ะ
ใครมาอิจฉาฉันนะ
เนี่ยค่ะ อืม อืม ทุกคนค่ะ
โอ้แม่เจ้าดูสิดูสิ
ทุกคนค่ะ เรามาเก็บให้เขาฟรีนะคะ แล้วเราก็เหมือนกับแบบว่า เก็บเอาแล้วชั่งกิโลแล้วเราก็ให้ตังค์เขานะคะ ทุกคนค่ะ ปกติอ่ะ เขาก็จะไม่ให้คนอื่นมานะคะ ยกเว้นว่าคนมารับจ้างจริงๆ แต่เราแบบว่า มีอภิสิทธิ์ค่ะ ต้องขอบคุณพี่ตุ๊กและครอบครัวมากๆเลยนะคะ ก็คือเขาแบบ อยู่บ้านใกล้ๆกันค่ะทุกคนนะคะ เขาก็เลยแบบเป็นเหมือนเพื่อนกัน เขาก็เลยอนุญาตให้เรามาถ่ายทำคลิป แล้วก็ มาเก็บนะคะ เก็บอยากได้เท่าไหร่ก็เอาไป
Jedi.
<laughs> มาเก็บกิน บอกว่าเรามาไกลจาก
นาอะไรวะ
เรามาไกลมากอะไรเงี้ย
เดอีเด
Ćao.
เราไปกับเขาเหรอ
Slušaj, neka beru i neka jedu, neka slikaju.
อ่ะ
<laughs>
Sad će da dođe Milan pa će da se sporazumeš sa njim.
ถ่ายไปด้วยกินไปด้วย แกบอก
Evo da.
ไหล
Na motor.
เออนี่ไงให้เขาสอน
พนักงานเขาก็จะแบบ เอ๊ะ <laughs> นี่เขาก็จะไปเก็บนะคะ ทุกคนค่ะเขาก็แบบเอารถอีแตนนะคะ ไปส่งพนักงานแล้วก็รอเก็บนะคะ นี่คือคุณลุงเจ้าของไร่นะคะ เป็นคุณพ่อเจ้าของไร่ค่ะ นี่ของเมื่อเช้าหรือเมื่อวาน
นี่ผมเมื่อวานดูสิ
ตอนเช้า ถ้าเมื่อวานก็ต้องเอาเข้าโกดังละนะเข้าโกดังข้างใน
ชิม
กินได้เหรอ ขอเก็บ
เออไม่ชิมไม่ได้
ไม่รู้เขาช่างหรือยังนะ
เออเขายังไม่ช่างมาก่อนมาก่อนมาก่อน
อย่าไปหยิบ นั่นเอง
เราไปกินบนต้นไม้
ชิมนี่ไงดูไงเห็นไหมน่ะเวลา
เราไปชิม เนี่ยค่ะก็คือพนักงานเขาจะไปอย่างนี้นะคะ
ปอกให้เอาใส่แล้ว
อ๋อ <laughs> ซุป
เอาเก็บข้างบนเหรอเก็บข้างบนยอดใช่ไหม
นี่คือ
<laughs> ไอเดไอเดโอเค มืออาชีพ Profi
อันไหนยังไม่แดงไม่แดงดีก็ไม่ต้องเก็บ
แบบดำๆจะดำ
เอาแบบช้ำ
โอเค
นี่ไง เวลาเราได้เก็บเราเก็บหมดแล้ว นี่ไงเล็บผม
อ่าฮะ โซโมเช่
อ๋อ เขาโชว์ให้ดู นี่ไง
Big big one
อ๋อ big อ๋อเก็บแต่ลูกใหญ่
8 กิโล 8อือฮึอือฮึถ้าเต็มตะกร้านี่6 กิโล
6 กิโล
เขาบอกว่ามัน6 กิโลเขาอาจจะไม่ให้เต็มมา 6 กิโล full
Čekaj dok se setim engleski.
Yes.
มาแล้ว
Malo malo
Isto ona like Slavski.
English.
Čekaj dok se setim engleski.
มาค่ะ ใครจะมารับจ้างเก็บเชอรี่นะคะ ก็คือไม่ได้ ก็คือมาเก็บกินนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> มาเก็บกินนะคะ
ดีอยู่วันนี้ไม่ร้อนเหมือนเมื่อวาน
ใช่
Ovo je pada
แล้วเขาขายนะคะ
dole ne treba.
ทุกคน ถ้าเรามารับซื้อที่นี่เลยนะคะ เขาขายถูกมาก 300 นะคะ 350 ดินาร์ก็ตกประมาณกิโลละไม่ถึง100กิโลละ
350
100 บาท ขออภัยค่ะทุกคน
เออกิโลละ 100
กิโลละ 100ประมาณกิโลละ100ขอบคุณพี่อ้อมค่ะอุ้มโบกผิดกิโลละ100นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยนะคะอ้าวใส่ยังไงอ่ะ อันนี้ไปอย่างนี้เหรอคะทุกคน พร้อมลงมือ
นี่ไงมาแล้ว
สู้ๆเย้เข้ามาแล้ว เจ้าของสวนมาแล้วค่ะ
หันไปหันไปหันไปกำลังขับโอเค
พี่อ้อมหันกลับไป พี่อ้อมหันไป โอ้ยเขาไปขนมาจากฝั่งนู้น
เก็บฝั่งโน้น
มาค่ะ ยาคนค่ะ Oh God, can I sleep here tonight? Can I sleep here?
Yeah.
I sleep here.
ไม่ร้อนด้วย
<laughs> นอนนอนนี่
ห้องเย็น
นอนเย็น
ไม่ร้อนด้วย
<laughs>
ห้องเย็นอยู่เลย
Oh God, look at this.
โอ้ยกู น่ะ ไม่ก็
ดูลูกนี้ ลูกนี้คือใหญ่กว่าหัวแม่โป้งเราอีกทุกคนดู
เขาคัดออกลูกเบลอเลย
ใช่ไหม มีเป็นเกรดด้วยเนาะ
คัด
เป็นเกรด
คัดออก
คัดใต้ต้นเลยเขาคัด
คัดทิ้งคัดทิ้งเลย
ต้นไหนที่ไม่ได้คุณภาพนะคะเขาก็จะทิ้งทิ้งทิ้งเลยค่ะทุกคน
ใช่เขาไม่เสียดาย
โอ้ยมันสวยมากอะทุกคนค่ะ คลิปนี้ขอบอกว่าทุกคนจุใจแน่นอนเลยนะคะ จุใจเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าสวนกันนะคะ ทุกคนค่ะ
อ๋อมันเป็นกรรมกรอีกแล้วนะคะ
พี่ออมเป็นกรรมกรที่คนนี้คือเจ้าของสวนนะคะหนุ่มหล่อค่ะ แล้วก็เมื่อกี้คุณลุงก็เป็นคุณพ่อของเขานะคะ ก็บอกมาเก็บกินเก็บกินเลยอะไรประมาณนี้ คนที่เซอร์เบียนะคะ ใจดีค่ะทุกคนค่ะ
Two hands, you know.
โอเค
Should I take the picture of all four of you?
โอ้ yes.